เฮ้ ยกตามเพลงได้ ได้หลายคน เธอทำไมต้องเธอจึงดังดัง คงไม่น่าทำอยากเป็นที่สองให้นาน2 ปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบบอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำท้องแขนก็จังว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรลองชั่งให้ดูไหมนี่ ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่อะไร ดูรวมๆแล้ว ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ใครรู้ตัวมีเสน่ห์ส่งเสียงหน่อย
ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไป จริงๆแล้วคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาและซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพเมื่อเธอโดน รู้ไหมใจฉันเดี๋ยวนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้ว
ว่าไงทุกคนช่วยกัน
พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ขอบคุณมากนะครับผม ท่อนต่อไปนะ ใครอยากใส่ความรู้สึกเต็มที่เลยครับผม
มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่ค
ทำไมขาโตทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไม
มองดูดูดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ด้านนี้ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะด้านนี้ครับผม ด้านนี้ล่ะ ขอบคุณมากครับผม ครับด้านหน้าของผมครับส่งเสียงหน่อยแล้ว
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมนะฮะ วันนี้บอกเลยว่า ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นที่มีโอกาสมาร้องเพลงเวทียาวขนาดนี้นะฮะ ไม่เคยร้องเพลงรู้สึกว่า ต้องเดินขนาดนี้มาก่อนนะครับดีนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเรา ฝึกการเดินแบบไปด้วยนะครับ แต่ว่าขอเวลาสัก2 ปีไปต่อขาก่อนนะฮะ เอาละครับวันนี้ดีใจมากมีคนมา ให้กำลังใจเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่งานนะฮะ The New Central Plaza บางนาเยอะมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีแฟนโชว์จะมีอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เจอกับน้องเพชร นะครับที่แดนนี่ตุซี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับกันภัทรตุซี่ไปก่อนแล้วกัน ผมผู้ชายแท้ๆนะครับก็ ไหนใครดูผมประกวดเดอะสตาร์ตั้งแต่ปี6บ้างมีใครดูเดอะสตาร์บ้าง โหเยอะมากเลยนะ ก็เป็นธรรมดาที่จะมีคนติดตามเดอะสตาร์ที่หน้าตาดีสุดในประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณที่เห็นด้วยนะฮะขอบคุณที่เห็นด้วย ฟังเพลงต่อไปดีกว่านะครับ